สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Ungdakice นะคะ ก็จะมารีวิวอะไร ที่มืดขนาดนี้จะทำยังไงให้มันไม่มืดแบบนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะที่เป็นกระแสกันอยู่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะทุกคนรีวิวไวจบไวนะคะ ทุกคน ไฟเซเลบ ที่ขายดังๆนะคะ ใน TikTok นะคะ ใช้ดีหรือไม่ใช่หรือมั่วอันนี้เป็นตัวเล็กนะคะ ตัวกลางกำลังจะสั่งมานะคะ รีวิวตัวนี้ก่อนตัวนี้มาก่อนรีวิวตัวนี้ก่อน ข้างหลังหนีบกับโทรศัพท์ขนาดแค่นี้เองค่ะทุกคน ขนาดแค่นี้พกพาสะดวกมากหนีบติดโทรศัพท์ของเราอย่างง่ายดาย iPhone กล้องอยู่ทางขวาเราหนีบด้านซ้ายพอดีมาก เป็นการผสมผสานที่ลงตัว โอ้โห ไฟส้ม แค่มองตาฉันเพื่อต้องบอกไปจะพาไปไปกันไปบนท้องทะเล โอ้ยผมก็ตา เหมาะกับการทำคอนเทนต์ปะ จะกลับไปโดนมาดาดูแลอาแอร์ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ไปอาแค่ ไฟส้ม โอ้ ดีเลยอะปิดแล้ว เฮ้ย นี่นะคะหนึ่งดับ โอ้สว่างนี่อีก เห็นเลยนะคะ ขอบตาดำมาก คือเราก็ต้องวางไฟมุมดีๆนะ เราถึงจะแบบว่า แบบ ไม่ตุยอะเนาะ แค่บอกตาฉันพี่เนี่ย ถ้าเราไปใส่อย่างเงี้ย เฮ้ย ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้เลย ไม่สวยเลย ก็ไม่ใช่แล้วไหม ถ้าเราแบบว่า นี่ค่ะสี่สี่ห้าสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นิดนึง ก็จะดูเป็นแบบ ดูดิ รอดอะจากหน้าเมื่อกี้อะทุกคน แค่มองตาฉันไม่ได้บอกกับไฟจะพาไปไม่กี่ไฟบนท้องทะเลสมุทรประกอบ คือแนะนำ เป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนหนีบง่ายมากใช้งานง่ายมากแล้วก็ ใน Shopee เนี่ยมีทั้งส่งจากต่างประเทศแล้วก็ส่งภายในประเทศ กดโค้ดลดนะคะก็ลดถูกยิ่งไปอีกหรือใครจะสะดวกซื้อทาง TikTok หรือว่า Lazada ก็แล้วแต่เลยแต่เราจะแปะลิงก์แอปส้มไว้ให้นะคะทุกคน บาย